คุณอยากเหรอวะมาแม่
ผมนุ๊กธนดลครับ
อาบายโอครับ
วันนี้นะครับยังที่ทาไว้นะครับ ผมยังที่สันกันไปนะครับถึงแล้ว
ถึงเท่าไหร่
นะครับผมที่แรกผมบอกไปหาหมื่นเลยมึงพูดเลยมึงพูดเลยอะไร
ขึ้นไปเป็นแสนครับที่ว่ามันจะไม่ถึง
ไอ้สองวัน
สองวันถึงแสน
นะครับ ก็ทำตามที่พี่ เอฟ ซี น้องๆ เอฟ ซี อยากให้เห็นนะครับ ผมคือการที่ให้ไปมาแต่งหน้าคนเดียว
ครับ กับมันครับ
กูไม่แต่ง
แต่งด้วยกันสองคนครับบุฟเฟ่
นี่แหละกูแต่งมึงก็แต่ง
แมน
คนเขาจะคิดว่ากูเป็นกระเทย
ก็มึงเป็นอยู่แล้ว
โอ้ไปจัวได้หรอเนี่ย
โอเค
นะครับกะสีมาแต่งหน้านะครับ แต่ตอนนี้นั่งรอช่างครับเขาสมัครใจเขามากแล้ว
อย่าง
เขาสมัครใจเขามาแต่งให้เราห้องประตู
เขาสมัครมาเลยเขาบอกว่าเขาสิแต่งหนาปุ๊บเขาบอกว่าเลย
นะครับ
เดี๋ยวจะแต่งให้
ครับก็รอดูครับว่าจะออกมาเป็นไงครับ ผมรอช่างอยู่ตอนนี้ก็รอดูครับมาแล้วมาแล้วสวัสดีครับ ตอนนี้
ตั้งแต่งหน้าของเรา
ช่างแต่งหน้ามาจากไหนนะ
มาจากฮอลลีวูดครับ
ฮอลลีวูดนะครับมาแล้วนะครับ มาจากฮอลลีวูด
ลงเครื่องมาเมื่อกี้เลยครับผม
ลงจากห้องหรือเปล่า
ผมก็ว่ารู้กันว่าอันมาจากฮอลลีวูดนี่เป็นอย่างที่มาเตรียมปั่นของแต่งหน้ามามาหามาถามยืมกันนี่
แม่ครับ ไม่ยืมกัน
อะไรช่างเขามีเขามีแบบอะไรเขาเรียกน่ะ
เฮ้ย
ช่างเขาเป็นเพื่อนกันเขามีอะไรให้หยิบยืมกันได้
เฮ้ยทำไม ทำไม
ดูจากเสียงฟังจากเสียงก็
ทำไมเสียงมันเหมือนว่าโฟยังไงวะ
ใครวะแตงโม
จบ
เอาเปิดตัวก่อน
อ่ะเปิดตัวช่างสุดสวยของเราทั้งสองคนครับผม
คนที่จะแต่งให้ปลายปลายโอริโอก็คือ
เอาแอมเอา
เขาแทนมันนอนอยู่ข้างบน
พี่
โอ้ ดูสิ ไม่ประกาศเองเหรอ
พี่สายแนนสิงห์มิวสิกนะครับ นางแมว
คน คนที่แต่งให้ลุงธนดลนะครับ
ใครครับ
น้องเจนนี่ซิงค์มิวสิกครับผม
เออ ก็จะหน้าสุดๆเลยนะครับเพราะว่าเพิ่งลงจากเครื่องมา
ก็เขาก็เป็นแฟนคลับเราทั้งสองคนนะครับก็เขาเป็นคนมาขอแต่งหน้าพวกเราเอง
ใช่ครับ เขาติดต่อมาเลยครับว่าเขาจะเป็นคนแต่งให้เราครับ
โอเคงั้นเราไปแต่งหน้าดีกว่า
ไปครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ออกไป เอาเลยคิวกูเป็นประเทศเบิร์ดนะ เราก็แต่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ตามที่แฟนคลับ
ครับ
ขอมานะครับกดหัวใจหนึ่งแสนแล้วก็แฟนคลับที่เรียกร้องมานะครับ
ครับ
ผมก็แต่งเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งหน้าตาทั้งชุดนะครับตายก็เหมือนกัน
แต่พิเศษไปกว่านั้น
พิเศษไปกว่านั้นคือเราจะไปเดินอยู่ในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน
โอเคครับเดี๋ยวเราไปกันเลยครับ
มั่นแม่มั่น
ไปเลยครับมาดูปฏิกิริยาของนักศึกษาว่าไส้เขาจะติดผมบ่ โอ้ยชีวิตกูโอ้ยชีวิตกูตอนนี้เราก็มาถึงมหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้
เข้ามาหอดกับ
มันมันเวลาบ่ายโมงตรงแล้วตอนนี้
แฟน
ไม่รู้ว่าคนที่ยังอยู่ใน
โรงอาหาร
โรงอาหารหลายบ่จริงๆอะอยากให้คนอยู่หลายนะครับแต่ว่าแต่งตัวแล้วกับกับบ่ายโมงแล้วอยากสิบอกสามคนยางไปว่าผมว่าเขาซุบซิบเขาซุบซิบเพื่ออย่างเนี่ยมันมีอย่างแปลกหรือเปล่า
เงินเนาะ ก็มึงหนามึงไงพี่อา มึงหนามึงตามึงแหน่
ถ้าเขาแซวสาววันนี้ตัวเขาปะ
ออกไป โอเคครับไปกันเลย
โอ้ตายแล้วกู กูเจ็บไม่อยู่กับตัวแล้วไปตรงเนี้ย
ทำไมวันนี้มีแต่คนแต่งตัวน่ารักจังอ่ะ
กระเทยฝึกหัดหนึ่งวันครับ
ไม่ครับจริงๆผมกับคนนี้เขาผมเป็นแฟนกันนะครับ
ใช่
ที่ร้านบอกเขาไปสิบอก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 พี่เขาไป
ครับ
แปลกมึงไงวะคนเดียวมึงเอา
กับแปลงเนี่ย ที่เขาเป็นความคิดเขาแล้ว
มาได้ครับกินของครับผม
กันมาครับ
กินของครับโอ้กินแล้ว
แต่ว่าครับ
แซ่บแล้วครับกินของยังครับ
เขาเป็นผู้ชาย
อันนี้เรื่องมีสาขาครับผมการจัดการ สาวการจัดการมึงง่ายปะนี่บอก
ทำไมได้แต่งตัวแบบนี้คะ
อ๋อเก็บที่หอมากครับ
เหมือนไหมเหมือนไหมเหมือนผู้หญิงไหม
ถามนะครับไอ้ระหว่างผมกับมันแต่งแต่งสิผู้ใดผู้ใดผู้งามกัน
แพ้ไปเถอะ หนังพระเอกหมอลำ
แข่งหลังสิเด้อ ถ้าเวลาเขาเขินแล้วเป็นอย่างเงี้ยครับเวลา เขินเขินมึงเกาะแขนกูหน่อย
ขอทำไม
มึงเห็นคนอื่นเข้ามาเยอะไหมเนี่ยถ้าเขาจีบมึงกูก็หวงมึงเร็ว เออจะได้รู้เป็นแฟนกัน บ้าหัวเลยอันนี้ทำเพื่อแฟนคลับนะครับทำให้ เอฟ ซี ที่อยู่ใน TikTok เลยนะครับไปทำน้ำร้านนี้คนโคตรเยอะเลยอย่างอย่างที่บอกโคตรหลายแห่งเฮ้ยที่รักลงรถลงรถ
นี่แบบนี้แหละกูจะโดนชน
ลงรถ ลงรถที่รัก
เหมือน
ที่รักกินอะไรเขากินอะไรนั่นแหละ ร้านนี้ก็เป็นร้านประจำของพวกเรานะครับกินครั้งแรก
เพิ่งมาครั้งแรก
แล้วก็ให้ม้าสั่งให้ป้าอยู่ครับก็กินด้วยกันนะครับ
เฮ้ย
ที่รักอยู่มาใกล้เขาสิ เขาขอนี่นี่นี่อะไรนะหนาว
เจ็บเพื่อน
ว่า มามามาเอามาให้ป้าด้วยนะสองแก้วมามาให้ป้าด้วยนะ
ดีๆลูก
มาอย่าอย่าทำเหมือนผู้หญิงเป็นมะเร็งนะ ครับครับผม นะครับวันนี้ก็มาทำภารกิจที่
เป็นภารกิจ
เอฟ ซี ไว้นะครับว่า ครบหนึ่งแสนกดหัวใจเราจะมาแต่งตัวเป็นผู้หญิงที่แรกก็จะให้มันแต่งคนเดียวนะแต่ทีนี้มันไม่ยอมแต่ง
ไม่ครับ เราต้องแต่งไปด้วยกัน
ผมก็เลยแต่งเป็นเพื่อนมัน แล้วคนก็เลยคิดว่าผมเป็นกระเทยหมดแล้วตอนนี้มาทำให้แล้วนะครับเพื่อเพื่อ เอฟ ซี นะครับจริงๆโคตรขี้อายครับโคตรอยากอายเลยผมสื่อสาร
อายตั้งแต่ตั้งแต่ยังลงมาแล้วครับ
แต่ไม่เห็น เออแล้วว่าต้องแต่งหนาวแต่งไม่เคยแต่ว่าก็เป็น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 รูปแบบไปเป็นเกียร์เกียร์แรกเกียร์แบบนี้นะครับลูกกระไปก็มาทำแล้วนะ เอาไม่เห็นไม่เห็นแล้วนะถึงหนึ่งแสนนะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมฝาก
ครับ
กดไลค์กด subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับผมสำหรับ
ครับ
เอฟ ซี ตามต่อไปที่อยากให้ลูกกระไปเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับอย่างอีกเฮ็ดคลิปแบบใดอีกคอมเมนต์ข้างล่างเลยนะครับเดี๋ยว
ครับ
ซีไทยครับฝากติดตามแล้วกันนะครับลุงธนดลครับอาไปริโอครับนั่งนั่งตักเขาหน่อยสินั่งตักเขาหน่อยมานั่งตักเขาหน่อย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ตักเขาหน่อยนั่งตักเขาหน่อยสิ
มันอยากอายเขาแล้วไม่ทำงานเลยแล้ว
เร็ว อืม อืม
คิดว่ามันทำหน้ารัก